ผมได้พูดกรณีที่นักโทษชายทักษิณชินวัตร ได้ไปยังพรรคเพื่อไทยแล้ว และผมบอกว่า หมิ่นเหม่หรือเข้าข่ายข้อกฎหมายที่จะ เกี่ยวข้องกับการครอบงำพรรค ตามพระราชบัญญัติพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้ฝ่ายกฎหมายได้ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติม เพื่อให้ ผมและคนอื่นๆได้มาพูดบนเวทีว่าข้อกฎหมายที่ว่า มีส่วนไหนมาตราไหนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ นักโทษชายทักษิณ video conference หรืออัดคลิปไปพูดยังที่ประชุมพรรคเพื่อไทยเมื่อวานคือวันที่ ห้า เมษายน ก็คือมาตรา ยี่สิบแปด ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบแปด บอกว่าห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้บุคคล อื่นซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรค กระทำการอันเป็นการครอบคลุมครอบงำชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้ พรรคการเมืองหรือสมาชิก ขาดความเป็นอิสระ ทั้งนี้ไม่ว่าด้วยทางตรงหรือทางอ้อม มาสำทับด้วยมาตรา ยี่สิบเก้า บอกว่า ห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งไม่ใช่สมาชิก หมายถึงสมาชิกพรรคนะครับ กระทำการใดอันเป็นการครอบคลุมควบคุม ครอบงำ หรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิก ขาดความเป็นอิสระ ทั้งนี้ไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อมครับพี่น้องครับถ้าว่ากันด้วยสองมาตรานี้ชัดแจ้งแดงแจ๋มากกว่าครั้งที่แล้วกรณีที่นักโทษชายทักษิณไปเยี่ยมพรรคเพื่อไทยตอนนั้น เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือเลขาธิการกกต.บอกว่า กรณีนักโทษชายทักษิณไปเยี่ยมพรรคเพื่อไทยนั้น ยังไม่เข้า กระบวนการข้อกฎหมายเรื่องการครอบงำ แต่วันนี้ สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราตรวจสอบจากข้อกฎหมาย เราเห็นแล้วว่า ประเด็นแรก ข้อกฎหมายเขียนชัดว่า ต้องไม่ใช่ คนที่เป็นสมาชิกพรรคถึงจะเข้าข่ายครอบงำกรณีนี้หมายความว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคเพื่อไทยเข้าข่ายครอบงำถูกต้องไหมครับพี่น้อง เมื่อเข้าข่ายครอบงำที่ นักโทษชายทักษิณชินวัตรไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค ก็ไปเข้ามาตราที่ยี่สิบเก้าที่บอกว่าห้ามพรรค ฟังความเห็น หรือฟังสิ่งที่คนที่ไม่ใช่สมาชิกพรรค ครอบงำพรรคอีกชั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้ว บทพิสูจน์ว่าสิ่งที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรพูดในการประชุมพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนั้น จะเป็นตัวชี้ว่า ในวันข้างหน้า กกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งจะดำเนินการอย่างไรกรณีพรรคเพื่อไทยครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ผมได้พูดคุย กับทีมงานกฎหมายว่ากรณีที่บอกว่าเราจะไปยื่นหนังสือกับกกต.นั้น หลังสงกรานต์เราจะไปเยี่ยมกกต.กันครับพี่น้องครับเราฉลองสงกรานต์พักฟื้นจิตใจพักฟื้นร่างกาย แล้วหลังสงกรานต์เลขาธิการกกต.และกกต.ได้เจอกับพี่น้องคปท.สปปส.กองทัพธรรมครับผม เรามีเทปบันทึกการประชุม เรามีข้อมูลจากสื่อมวลชน เรามีข้อเท็จจริงที่สื่อมวลชนเอามานำเสนอกับพี่น้องประชาชนว่านักโทษชายทักษิณได้ให้โอวาทต่อที่ประชุมพรรคเพื่อไทยอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ยังไงกกต.จะบอกว่าไม่เข้าข่ายถือว่ากกต.กำลัง ร่วมกันทำให้ผิดเป็นถูกถ้าพฤติกรรมแบบที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรทำในที่ประชุมพรรค ซึ่งเป็นสิ่งที่เปิดเผย ซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนคนทั่วไปได้เห็น ยังบอกว่าไม่เข้าข่ายครอบงำพรรคการเมือง แล้ว ถ้าเกิดเป็นพฤติกรรมที่แอบซ่อน ถ้าเป็นพฤติกรรมที่คนทั่วไปไม่เห็น ถ้าเป็นพฤติกรรมที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรสั่งสั่งผ่านลูกสาว ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรค แบบนี้กกต.จะตรวจสอบหรือติดตามการครอบงำพรรคได้อย่างไร อย่าเป็นห่วงลูกสาวของเขา อย่ากังวลว่าลูกสาวของเขาจะไม่สามารถบริหารชาติบ้านเมืองได้ในอนาคตข้างหน้า เขาบอกว่าลูกสาวของเขามีเชื้อ ดี เอ็น เอ เดียวกับเขา เขากล้าที่จะใช้คำว่า ลูกสาวเขามี ดี เอ็น เอ ที่มาจากเขา ดี เอ็น เอ ชั่วๆแบบนี้ยังจะกล้าเอามาการันตีกับพี่น้องประชาชนอีกเหรอครับ ดี เอ็น เอ ที่โกงชาติโกงแผ่นดิน ดี เอ็น เอ ที่ศาลตัดสินว่าทำผิดเพราะทุจริตคอร์รัปชัน ยังจะกล้ามาพูดกับพี่น้องประชาชนว่า ลูกสาวได้ ดี เอ็น เอ จากเขา ผมคนหนึ่งเลยครับไม่ไว้ใจที่จะให้ลูกสาวของเขานำพาประเทศนี้ในฐานะนายกรัฐมนตรีในภายภาคหน้า ก็เพราะมีพ่อที่เป็นคนขี้โกง ก็เพราะมีพ่อที่โกงชาติโกงแผ่นดินโกงแม้กระทั่งการติดคุกยังการันตีลูกว่า ดี เอ็น เอ เดียวกันอีก ลองสาธยายมาให้ฟังหน่อยครับนักโทษชายทักษิณชินวัตร สาธยายมาให้พี่น้องประชาชนได้ฟังว่าไอ้ ดี เอ็น เอ ที่ถ่ายทอดจากตัวเขาไปสู่ลูกนั้นมี ดี เอ็น เอ ไหนที่จะทำงานให้กับชาติบ้านเมืองได้ในอนาคต ก็เพราะทุกโครงการทุกการกระทำทุกพฤติกรรมที่ผ่านมามันเป็น ดี เอ็น เอ เลวที่ทำลายชาติบ้านเมืองจนประชาชนต้องมาขับไล่ หรือตระกูลนี้มี ดี เอ็น เอ แบบนี้ครับพี่น้องครับ ดี เอ็น เอ มันต้องกล้าพูดในสิ่งที่ดี จริงๆแล้ว ดี เอ็น เอ ก็คือเชื้อชั่วเชื้อดีนั่นแหละครับพี่น้อง คนถ้ามันทำดี ถ้ามันทำสิ่งที่ถูกต้อง ถ้ามันทำสิ่งที่ทำให้ชาติบ้านเมืองมันเจริญรุดหน้าไม่สร้างปัญหาให้กับชาติบ้านเมืองไม่ต้องมาบอกว่ามาจากสาแหลกไหน ดี เอ็น เอ ไหนยังไงพี่น้องประชาชนก็ชื่นชมอยู่แล้วถ้าเกิดคนแบบนักโทษชายทักษิณเลี้ยงหลานอนาคต ดี เอ็น เอ ดีๆที่ว่าอาจจะส่งเชื้อไปถึงหลานก็ได้อย่าเลยครับนักโทษชายทักษิณ อย่าพูดคำว่า ดี เอ็น เอ ให้กับพี่น้องประชาชน ฟังอีกครั้งเลยครับ มันน่าอดสู มันน่าละอาย มันฟังแล้วมันไม่มีใครชื่นชม มันมีแต่คนสาปแช่งกลด่าว่า ดี เอ็น เอ แบบนี้อย่ามาบริหารชาติอย่ามาบริหารบ้านเมืองอีกเลย ก็วันนี้เราก็เห็นแล้วว่า พฤติกรรมของว่าที่นายกของพรรคเพื่อไทยที่เป็น ดี เอ็น เอ ของนักโทษชายทักษิณนั้นส่อเขาส่อแววว่า จะ ดำเนิน จะทำตัวไม่ต่างจากพ่อซึ่งเป็นเชื้อ ดี เอ็น เอ แรงที่โกงชาติโกงบ้านโกงเมืองที่บอกว่าจะจัดสงกรานต์ ยี่สิบ กว่าวันใช่ไหม พี่น้องเห็นอะไรที่เป็นปรากฏการณ์ว่านี่คือสงกรานต์แบบซอฟต์พาวเวอร์ที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรกำลังดำเนินการให้กับชาติบ้านเมืองครับ ยังไม่เห็นอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันที่จะบอกว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาร่วมงานเทศกาลสงกรานต์แม้แต่เพียงนิดเดียว ถ้ากรณีวันสงกรานต์ที่เป็นงานใหญ่ที่คน นักท่องเที่ยวทั่วโลกจะรู้จักว่าถ้าอยากมาเที่ยวสงกรานต์ต้องมาประเทศไทยต้องไปเชียงใหม่ หรือต้องไปชลบุรี หรือมาเที่ยวยังถนนข้าวสาร วันนี้รัฐบาลโดยคุณแพทองธารชินวัตรยังไม่ได้ดำเนินการอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันเลย เราจะไม่ไว้ใจให้กับคนตระกูลนี้ไม่ไว้ใจให้กับนักโทษชายทักษิณเข้ามายุ่งเกี่ยวเกี่ยวข้องกับชาติบ้านเมืองถูกต้องไหมครับพี่น้อง